ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะมื้อนี้แอดมินเดินทางไปตามต่ออ่าอาจารย์ธุดงค์เนาะ แปดเจ็ดสาม ครับผมอ่าแล้วก็ไปร่วมเนาะเฮ็ดศาลาน้อยครับผมเนาะเฮ็ดศาลาน้อย ให้ผู้เพิ่นไปมาได้พักเนาะครับเนาะ นั่งเศร้าห่มเศร้าเมื่อยครับผมแล้วก็ไปตามต่อเนาะครับเนาะว่าอาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางไปเพิ่นสิยอมบอกไปเนาะครับเนาะก็เบิ่งบรรยากาศนำกันแอดมินไปถ่าจนค่ำนะครับเด้อก็สนทนากันยามคืนก็มีครับก็อาจสิบ่มีอีหยังก็แต่ว่าคันเฮาติดตามไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผมเพิ่นก็มีฝันจังไดก็ไปรอรุ่นนำกันแอดมินก็สิพยายามเนาะหาข่าวมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนำกันนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันครับ
คันละล้านนี่ว่าขับอีหยัง
ครับแดนซ่าสิ
ซ่าๆคันว่าท่านจะซื้อสามล้อตัวมาขี่เพิ่นวาจั่งซี้
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งศูนย์สี่แล้วเพิ่นว่าขับร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ตัวเดียวกันกับกูเลยกันว่าเพิ่นรู้จักว่าละจิตเฮาเด้
ว่างมาก
เฮาไปหาเพิ่นคือกัน
ตีลังกาเห็นอยู่ห่างทางโอ้แต่ยาน
เลี้ยงตาย
รถ
ลดลง
บ่ตายดอก
มันคนคนซุ่ม
เก้า
ลดลงส่วนหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
หนึ่งฟ้าว
เออสิแม่น
สองมีความเมาสามศูนย์นั่นเสียศูนย์ให้เมียศูนย์ให้ครอบครัวนั่นละ
เคล็ดใส่กันติ
เออนี่ตัวนี้สำคัญเลย
ตีลังกาเลยง่ายท้องพระวาเลยครับ
เออเขาเห็นแล้ว
ปาเจโร่ ปาเจโร่
แม่น
อืม
เขาเห็นผัวเมียแล้ว
ทะเบียนเก้า
ได้น้ำแข็งมาบ่นี่
เก้า เก้าสามหนึ่ง
มีมีแต่ใส่ใส่ในหันมาซื่อๆ
ผมใส่มาแต่นี่แล้ว
เอาเอามาก็ได้เที่ยงหน่อยเอาเขาสิตักเอาตะกอดมัน
หลายหรอกนี่เอาที่น่ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตะกอด
ขนาดอยู่ทงอยู่ทางยังบ่ล่มอยู่เนาะ
พวกมือว่านร่มมัดมือเด้อ
นั่นบ่ครับ
มือขึ้นก็ร่มมัดขึ้น
หนาวบ่บัดนี้อาจารย์
ไว้เดียนหามบ่หนาวดอก
<laughs> เอาล่มอากาศธรรมชาติเนาะ
บ่หนาวมีแต่ฮ้อนยังก็เว้นคือกัน
อากาศธรรม
ร่มอยู่
อากาศธรรมชาติ
ร่มอยู่ตอนช่วงสามสี่โมงแลงนี่ร่มมื้อคืนนี่ร่มหมดมือเลย
ซึ่ง มื้อนี้มันสิร้อนแต่ซั่น
ร่มหมดคืนเลยเฮาจนว่าป๊าดเนาะร่มกดก็บ่ได้เห็นบ่เด็กนี่กดซุมื้อนี่
นั่งสมาธิบ่ได้ติ
ย่ำได้มันบ่ใครมียุ่งหลายย่ำมาเฮาต้องการกดประจำเอาเบอร์โทรมาบ่บอกดอกเลข เดี๋ยวสองมือว่าเขียนไปบอก ทางเบอร์โทร แล้วเขียนไปแล้วห้ามถามขึ้น
นั่น
ห้ามถามว่าหนักบ่
สั่งผู้เดียว
เออ เน้นบ่เจ้
มั่นใจบ่เออ แต่ว่าให้ไปหาเอารวดอยู่ในตลาดนี่
โอ้ย ขี้ดินวะ
ซื้อตั้งแต่ นวลสูงจนว่าฮอด เยี่ยมโค้งทาเสด็จก็ได้นี่ล่ะ
เออถ้ามีเจ้ารถเจ้ดึงรถเจ้
เออ ตัวทำเป็น
อืม
บอกบอกง่ายว่าเบื้องแล้วเป็น ถือตัว พอหายาก จังซี่นะ
อืม
คือยังเกียจีไงจังซี่
เออ <laughs> เออ
ไปซื้อตัวหลายเขาว่าอยู่
นำตัวพอยาก
เออ
ที่พ่อต้องมีเวลา
ได้ เออ
นะอันนี้ว่าห่างกันเกือบเลยนี่ก็ได้
ลางคนก็เขียนไว้ด้วย
ต้องมีเวลานี่นี่ก็ได้
เขียนไว้อันนี้เขาว่า <laughs> นั่นเลยโอ้ คือว่าเลี้ยวเที่ยวคือว่าอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาตะอุดรพุ่นเด้ออาจารย์เนี่ย
เว้ากันตกค่ำเนาะเอียนหลังลงเพราะหาหน้าที่สอนเราเดี๋ยว
แบบแบบ แบบเลี้ยวขนาดนี้ปะ
โอ้เหมือนไปเห็นวิว ผู้
เฮาเลี้ยวไปมันเป็น วัดด้วยตั้มนี่มันเป็นวัดพุทธราชตรงนี้
โอ้มีตลาด
ทั้งเทิงมันเป็นเงิน ของวัดผู้งามอาจารย์ เจ้าคณะอำเภอเพิ่น
โอ้ ขนาดขนาดบ่ได้อยู่แถวนี้ยังหูจักว่าแต่
วิโรจน์ จักหน่อย
พี่เถอะนะ
เออ
เอาพี่เถอะเนาะมัดก่อน
หางหางมันอยู่ที่ละ
อืมเท่านั้นน่ะเอาท่าน ใหญ่มันโค้งตัวเขาก็เอาไว้สักทางตัว
ตัดหัวออก โค้งมาหันตัดเขาว่าอีกตัดเขาว่าอีก
ตัดที่มันโค้ง เนี่ย
ตัดเขาว่าอีก
มันบ่ยาวหรอกเอาสัก โอ้ยว่าจะเอาเอาต้นนั้นมาไว้แต่กวดน้ำมันเรื่องสัก เปล่าต้นทัดมันทัดเนี่ย โอ้บอกเดี๋ยวนี้จะพูดไปเอาต้นนั้นไม่ให้ค่อยด้วย
โอ้ยเกี่ยมสิตัดดอก
หาไม้มาตอกข้างๆข้างเลยนะ
ดอกอันนั้นเลย
ตอกเง่าลัด นั่นเด็กมันตก
แต่ว่าก็เราพูดอย่างให้มันดีแท้กับ เห็นดอกตอมันคนมุ่งจะคุณเทิดมากสิแม่นบอก ถ้าอย่างมันจะ ผิดให้เนาะ แม่นบอก
เอ้า
รอบไปที่ไหม
เอาใส่หัวเลยเตี้ย ใส่หัวหลัก
นี่คือได้ปัว ลัดไว้หาจังไหนจังนึงมันจังบ่เป็นตะตก
ไม่มันจะค่อยได้
โอ้ยไม่ขี้ไล่พวดจะไปเฮ็ดเพิ่น โอ้ยเขาเจ้ามานั่งเขาเจ้าจมบ่นี่ไม่ขี้ไล่ปานนี้ก็มาใส่ จ้าไปเอาดีกว่านี่ มันเกิดว่าอยากจะไปเอาใส่โอ้ยบัดสุดท้ายแม่โอ้
เมื่อวาน
โอ้ยฟังอยู่ดิหว่าว่าหาแต่บ่กล้าเขามาทายจักไผเนาะ แม่นบ่ล่ะ
นี่ตัวกับว่า ผ้าแชร์มา
ผมบ่พอกันผมมาสงกรานต์ผมมาแป๊บเดียวนึง
นี่ ผมอันเดียวกัน กับผู้วิน ไม่มี วิธีรีดตองยังเอา
อืม
อืมเอ่อผู้บาเนี่ยมันอันนี้มาแต่ใด
ผู้อื่นนี่
แล้วบ่ายบ่ไปหยังบ่มีปัญหา
อืม
ไปหาผู้อื่นนี่
อืม
ว่าได้ จวดให้จังสี่เลยมีแต่ให้ปัญหา
เออ เออเออ จวดไปได้เลยเนี่ย
ให้เดียวกันกับจอน
ว่าว่าได้ฮอดอายุเออต้องกู้อย่างเดียว
นั่น นั่นเก้าอี้มันเนื่องใช่นี่
เออ
มันเนื่องใช่ครับ
เอารถไถมาปรับที่ได้บ่อาจารย์
เนื่องใช่
มาแล้วคนสิมาหลาย
นั่นแล้วปรับที่ได้บ่งจอดรถเนาะ
เนื่องใช่ยางแดงก็ได้
กู้อย่างด่วนเลยแหละ ฟันฟันนั่นเด็กอาจารย์ ฟันว่า
มันคือว่าฟังเสือเว้นล่ะ
โอ้โอ้โหแต่หึง
เว้นเลย
ว้ายผมสิเว้าอีแค่แค่ฟังอีหยังเนาะก็ยังว่าค่าเฮ็ดอันนั้นเด้
แต่ยังว่า วันว่าคือยังมุ่งสลา ว่ามันมุ่งไม่เป็นสอมแซม
อืม เออซ่อมแซมต่อเติม
เออเลยเห็นเขา ว่าเอาพระมา พระอีหยังพระอีหยังเขาว่า
อืม
ไปไปเพิ่นเบิ่งกันน่ะเพิ่น สิรู้จักอยู่ที่รุ่นใดพศใดว่าซั่น
อืม
เลยเบี้ยมือ หับเอาน้ำเขา
ครับผม
องค์เดียว
องค์เดียว
นี่คือเป็นพระสมเด็จอิหยังนี่ล่ะ
แจ็คสันเหรอ
พระพิมพ์ประธานนี่ล่ะ
อ๋อแจ็คแจ็คสันแต่แล้วสมเด็จทุกเที่ยวมันมีแจ็คสันนั่นสั้นท่านนี้สั้นเพราะว่าด้วย
อืม พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่นี่ล่ะ
บ่มีวันเดือนปีเกิดบ่อาจารย์
วัดเดียวกันเท่า
บ่แล้วเอ่ออยู่พระแม่สลักพระแม่บ่ได้เบิ่งบ่คือจังไดคือบ่มีกล้องส่อง
บ่มีบ่มีหยัง บ่มีกล่องซ่อเรื่องของตัวออกมา
โอ้ย
มีกล่อง
ก็บอกระบุได้แม่น่ะเนาะพิมพ์อันใดมาตั้งใดพระองค์เดียว
มันเรียกว่าพระพันเด็กจักเมื่อตัวก็เอาหลวงปู่นี่มาให้เนาะ
อืม
มันคือยังเขาในฝันแท้
ผมตีออกแล้วเรียกนี่ผู้บาบอกอีก
อืม
<laughs>
ตีออกแล้ว
แม่นบ่
แล้วผมเลยผม ผมว่าจะบอกจักมือผู้บาบอกว่าพอจะฟัง
มื้อนั้นอันนี้ว่าฝันดีอยู่ว่า
เลยบ่ตี
เออ
อืม
คือสิรับหนาวผู้บาบ่
เออเออ เออ
มื้อนี้สิบสิบสองคำสิบสามคำเนาะ
อืม
สี่มื้อวัดโกน
อืม
มื้อวัดโกนหัว <coughs> นี่มันนอนอยู่นี่ผู้เดียวกับมันโดด
อืม
<coughs> มีไฟอยู่นี่
อืม
ได้ดีโดนวันไหนดอกนี่
เขาซาด ไฟโดนนั่นได้โดนอะไรเรามุ่งแล้วนั่น
บ่โดน
สามชั่วโมงวะ
ต้องเอาไปชาร์จไม่ หลอดนะสิ
มันจะมาอยู่น้ำปลาแบบ ข้ามไปอยู่ในหาดตลาด
ไหนมันดวงดีวันผู้บ่าวเอาโซลาร์เซลล์มาติดกัน
มันแค่น้อยๆแค่กว้างศอกหนึ่งยาวต่อสิบเส้น ตั้งแค่ลักเป็นยอด ตรวจเลย
อาจารย์ตีเป็นตัวใดพ่อจะได้บอกแนวทางบ่ครับ
ว่าได้ตั้งว่าท่านใส่บอกทียังยัง
เอา ก็ถือว่าเปื่อยจักหน่อยบ่จักขาเนี่ยแรง
น้อยดีจังโดน
โอ้ยโดนในหม้ออีก
มันบ่คือได้กี่ยังว่า
อีกอาทิตย์เดียว
ตั้งแต่ก่อนนั่นมันตาเรียกว่าได้สามมือ มือที่สี่นี่สมมติว่าวันที่สิบหกนี่วันที่ยี่สิบสองนี่ยังโดนที่สุดบอกไปแล้ว ทุกมือนี่บอกไปมันก็มาล่อเรียก
เออเออ
มือก็เป็นหาเด้คง
ทำเรียกสัตว์
โอ้มือเตะ
พระเตียวเถอะพระเป็นหยัง
พระ ว่าแล้วพระ
เฮ้ย
พระตีไปยังล่ะ พระอ่าสมเด็จอ่ะ
อย่าให้ไอ้บอกตอนนี้จะลำหนาผู้บ่า
ไม่เอาบ่ไปหยัง ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นนั่นนั่นเพื่อผู้เจ้า
ไอ้วิถีเนี่ยไฟ
มันบ่เป็น
พระแง่ตีทางวิหัน
หมอทำเป็นเป็น
มึง
มองไหนมันอะไรนี่
คือว่าไปพ่นพุ่นกันดอกพุ่น
ทำเลติ
ผมจะเป็น
ว่าการเอาสารมาจะคืนวันนั้นนั่น
ผมมาสองสามคืนนี้
เป็นไง
พุ่นย่างไปพ่นพุ่นนะแต่ว่ามันอยาก
เป็น เดี๋ยวหมอทำเปิดรถมองไหนมันสุดแน่เลยเนี่ย
ย่างกายไปมันจะเป็นปลามันกับยางน้ำรองมันแต่ไปพ่น แต่ว่าถ้าก็เป็นพ่นบกมันมีเรื่องนี้เนี่ย
เสียงตู่คนว่าเสียงมอไซค์ เจ็ดสองคนกับตู่คนที่ผู้ว่ามันมีหลายคนนะ
เฮ็ด โว้ยซุ่มเด็กน้อยมา
อืม
บ่ายสาม
อืม
มารุ่นคนนี้ตั้งหากนี่
อืม
คนนี้บ่ายมาบ่ายสองสี่สิบก็ไปสามสิบสองนาที
<laughs>
เขามานี่บ่ายสามเพิง เบิ่งเดี๋ยวคน คนได้เฮ็ดก็เศร้านี่เอ้ยมันก็แล้วก่อนเที่ยงแล้วเนาะ
เออก็มีก็ดีแล้วแล้วก็คนนั่งเรียน
น้อยมันไข่คนนั่งยุ่งโยงอยู่
นอนก็ได้พร้อมหมดแล้ว
น้อยได้ซื้อแล้วเนาะผู้ใดมาขี้ข้านเมีย
กลางมุ้งใส่รถเตี้ย
นอน เนี่ยตีหาคนเมียนอนอยู่นี่เลย นอนได้สองคนสบาย
โอ้นอนในหลายคนอยู่ผู้บอกกันกันกันบ่กลับมัน นอนในที่หาคนหมดละ
หัวสองคนสามคนก็ดี สองคนนี่สบายเลย คนละมุมเลย แต่เจ้า พ่อใหญ่หนูบอกปีนั้นขอจอ ว่า หกสองแปด
อืม
พ่อใหญ่หนูยังบ่ถือ เรียกว่าหกสองแปดคุณไปซื้อยังไงกัน
โอ้พอ
สามตัวเลยติ
อืม
พุ่มพุ่มบ่มีพอดี มันเขาเที่ยวผ่านไปซื่อ บ่มาตำเพิ่นเลย
โอ้
เพิ่นใส่ลูกน้องเป็นนำหาอยู่
มันเป็นบอกเลยยี่ห้อนี่เนี่ย มันเที่ยวอยู่นี่
เวลาซุ่มเที่ยวก็มีเด้ บ่ประจำอยู่นี่นะ เพิ่นว่า พอไรมองเอ้ยไปจังซี่ไปฟ้าวเอ้ยพุ่มบ่มีบ่มาหาเพิ่น มันมีมาตำเพิ่นเลยเด้ เพิ่นนั่งเงียบบ่มีพุ่ม
มันยังไปทางอื่นบ่
เอ๊ะตั้งใด
ยังน้อยมันเป็นหยัง นี่แหละ
ตั้งเที่ยวผีเที่ยวนะพุ่มเที่ยวที่ไปบวกคนสิกันนี้
เที่ยวอยู่เที่ยวอยู่แล้ว
มันบ่แม่นบ้านเขาเจ้านะบ่แม่นหม่องอยู่นะ
ลงมาอยู่ที่เขาลงไปกรุงเทพบ่
<laughs> เออท่านทานเด้
ถูกต้อง ยังว่าบอก บอกผู้มันท่องกันนำอยู่ นี่บ่ ก็หลายหม่องหลายหม่องเด้ไปฮอดอำเภอพันนาบ่นี่เลย
แต่แม่นแต่แม่นเขาว่า
คือว่าผม สิบอกไว้ว่า วันผมลืมซื้อมาไว้นะอันผมกลับไปนี่ยันเขาปิดแล้วปั๊มน้ำมัน คือไม่เติมไปไทยนะ
รถไฟวันจะนอนก็ได้
บ่เมื่อยเมิดครับ ว่าไปรวดครับ อยากบอกอีหยังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกมาโลด <laughs> ฝันจังได
มา
้
เวียนถึงยังว่าว่าว่าให้สัมภาษณ์ว่า
มวยสัมผัสเนาะมวยเนาะฟัง เอฟ ซี ถ้าฟังเสียงอาจารย์ได้มีนวดดีเนาะ มีนวดดีคนเบิ่งหลายหลาย คนจะฮู้จักเนาะ อาจารย์เพิ่น ตีให้เป็นตัวโลดว่าซั่นเด้
เฮ้ยมีแต่ซุ่มจังซี่ล่ะมายามใด
<laughs> เออ ฝันเท่านั้นแม่นบ่อาจารย์ สะ
มาทำนั่นล่ะ
สะเดิดเลยแม่นบ่บ่มีหลายกว่านี้บ่ครับ
บ่ได้เสด็จอีหยังแล้ว
เอ้าสะเดิดหูเมียสะเดิดดงจังซี่นะ
บ่เสด็จหยังแล้ว
บ่ได้อ่านพระ
อืม
พ่อสงฆ์พ่อสออิหยังบ่บ่มีบ่ครับ
บ่ บ่
บ่มีในในเลยบ่ บ่ได้ไป พิจารณาเบิ่ง ลงทุนเบิ่ง ลอตเตอรี่มัน
คือยังอยู่น้อยแต่ไก่หรือว่าเห็น ดับไว้เท่ากันนั่นนั่น
เอาได้ครับ
คุยกันเรื่องนี้ซะก่อน
เอาบ่ไปรถ เอาไปรถครับ
อยู่น้อยแต่ไก่นะไปบ่มีเรื่องจังซี่ล่ะแต่ว่า เอิ้นมา เพิ่นไปเที่ยวติ ไปประชุมสนดบ่
อืม
นั่นเดียวว่าไปประชุมใส่ผู้เก่าหั่นว่า
อืม
อยู่ยังอยู่ยังอันมาสมมุติว่าไปประชุมผู้เก่าซั่นเด้
อืม จังซั่นก็มีติ
เออ คือเฮานี่แล้วบ่ทันแล้วงานแล้วงานแล้วง่ายแล้วแรงจังซี่ก็บ่ทันมา
โอ้ครับผม
สามสี่ทุ่มจังซี่
อืมเพิ่นก็มีภารกิจของเพิ่นจังซี่ติ
เลยก็คือกันครับ ซุมื้อนี่คือกัน พระเจ้าก็บ่อยาก บอกเร็วปานใดบอกไปแล้วเทิงอันเทิงกันเทิงกันเทิงจ่ายเครื่องยุ่นนี่
เอา
ห้าปีมานี่เนาะยินเนาะ ไอ้กี้นี่ก็ซื้อ
อืม
เลาะมือสิออกคนนึงว่าไปบาทนี่
เอาก็จังซั่นแหล้วเนาะ
ไปบ่แม่นไปซื้อเด้เพิ่นไปบ้านเขาบอนพุ่นเขาโทรไปซื้อไปล่ะ
เออ
ว่าแล้วอยู่ไสอย่างนี้คำบอน
เออ
ปีแปดเด้อไป ยกเข้ามันโลดว่าซั่น
<laughs>
ไม่อยู่ผู้เดียวที่เดียวนี่เด็กน้อยเอารถไปแล้ว ว่าครับก็หมดไฟพอดีว่าไม่ใช่ก็หมดตับอีหลี เดี๋ยววางมาที่เสีย
เออเมื่อนี้ก็เอาไปยกเข้าลองเบิ่งดูอาจารย์ ยกเข้าเลย